บินได้ถึง ยี่สิบห้า นาที สวยงามบินง่าย สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com นะครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนเจอกับเรานะจะต้องมีสินค้าดีๆให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปติดตามเล่นกันนะฮะ วันนี้ก็ยังไม่พลาดเป็นเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับอีกอีกเช่นเคย คุณผู้ชมที่ชอบบินบนฟ้าสวยงามนะฮะผู้ชมที่เป็น ประเภทเริ่มต้นนะเป็นประเภทเข้าในวงการใหม่อยากจะเล่นเครื่องบินบังคับอยากจะเข้าสู่ การ เล่นเครื่องบินบังคับนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าถือว่าเหมาะมากนะครับเนื่องจาก มีความเบาน้ำหนักนี่เบามากครับคุณผู้ชมครับและวัสดุแข็งแรงแล้วก็บินช้านะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะบินตั้งแต่ สิบ ถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่ง บินแล้วลักษณะเนี้ยทำให้การบินนั้นประหยัดพลังงานบินได้ถึง ยี่สิบห้า นาทีนะคุณผู้ชมครับ Cessna Ranger นะครับ แปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรค่าย เอฟ เอ็ม เอส นะฮะบินได้ถึง ยี่สิบห้า นาทีด้วยกัน สี่ ช่องนะครับคุณผู้ชมสวยงามบินง่ายนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นผู้เริ่มต้นและระดับทุกระดับฝีมือเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบบินกับเจ้าตัวเซสนานี้นะว่า ผลการบินจะสวยงามยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ ตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่แบตเตอรี่ลงไปตรงช่องนี้นะครับ นะครับช่องปิดเนี่ยก็จะทำมาได้สวยงามมาก งานถือว่าตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ เก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับอ่า เจ็ดจุดสี่ โวลต์ตัวนี้เลี้ยวล้อหน้าได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็น brushless นะฮะ แรงดีครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะทำระดับสูงๆอย่างนี้ได้นะเนี่ย ขึ้นสูงๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ หมุนตัวนะครับ หมุนตัวตีลังกานะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามบังคับง่ายเรียกว่าติดมือนะคุณผู้ชมครับ ในระดับนี้นะราคาเพียง สามพันหกร้อย นะครับชุด PNP นะครับความเร็วนี่เนี่ยฮะสี่สิบห้านะฮะก็ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็ว เดี๋ยวจะควงถวายทีนึงนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับคุณผู้ชมครับมีไว้เจ้าของนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ย เจ้าตัว เดน Ranger ตัวเนี้ยน่าเก็บไว้สำหรับการบินในลักษณะต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องบินที่บินสบายๆนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้นะฮะก็ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ ตั้งแต่ยี่สิบตั้งแต่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงสี่สิบห้าเรียกว่าผู้ที่บินใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องกลัวหลงกลัวงงนะครับเพราะว่า ในขณะนี้ทำให้เราสามารถที่จะ ควบคุมการบังคับได้ดีนะครับ เนี่ยครับสวยงามบรรยากาศแบบ เนี่ยรูปแบบของการบินเครื่องบินเซสนานะครับ เรียกว่าแบตเตอรี่ก้อนเดียวได้บินกันจนลืมเลยทีเดียวครับ และแบตเตอรี่เสริมก็สามร้อยบาทเท่านั้นก็ เป็นอะไรที่เป็นชุดประหยัดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือใหม่ก็ควรจะน่ามีไว้สะสมอย่างมาก เนี่ยครับสวยงามบรรยากาศแบบ เนี่ยรูปแบบของการบินเครื่องบินเซสนานะครับ บินไม่เครียดนะหลายๆท่านอาจจะ อยากจะเข้าสู่การเล่นเครื่องบินใหม่ๆเนี่ย เจ้าตัวเซสนา Ranger ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ มีความพร้อมนะฮะสวยงามนะครับแล้วก็ ต้นทุนถูกนะครับ ต้นทุนถูกนะครับตัวนี้นะก็ สวยงามนะครับกับการบินต่ำๆอย่างนี้ได้คุณคุณผู้ชมครับ แหมครับสวยงามครับบินช้านะคุณผู้ชมครับแทบจะ แทบจะกระโดดคว้าได้นะครับคุณผู้ชม ก็ระยะรีโมทก็อยู่ประมาณ สามสี่ร้อย เมตรก็เรียกว่าบินกันริบๆเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยสวยงามครับบินกับขุนเขาอย่างเงี้ยต่ำๆอย่างเงี้ยได้ฮะคุณคุณคุณผู้ชมครับก็บินสบายใจนะกับเครื่องบินแบบนี้ เนี่ยเวลาเราตัดเบามอเตอร์ลงนะครับคุณผู้ชมครับก็จะ เครื่องเนี่ยเกาะอากาศดีมากๆนะ ตัวนี้เวลาดับตัดมอเตอร์หรือเบาๆนะเดินเบาก็ได้นะครับ โอ้โหสวยงาม มีโอกาสต่างๆก็โอเคนะฮะเดี๋ยวจะลงแล้วฮะลงดูนิ่มๆนะฮะ แม่สวยงามครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับเสน่ห์ของเจ้าเทรนเนอร์เซสนาตัวนี้ก็ มีไฟด้านหน้าด้วยนะ มาครับคุณผู้ชมครับมาบินสวยๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพียง สามพันหกร้อย บาทนะฮะ การบินที่สวยงามเหมาะกับการบินสันทนาการนะครับเอาไปเล่นที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชายหาดชายทะเลนะครับ ก็น่ามีไว้การบินอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะฮะ สามพันหกร้อย บาทสำหรับชุด PNP นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามจริงๆนะก็อย่าลืมนะครับอยากได้ตัว Cessna Ranger แปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเป็นเจ้าของนะติดต่อกับเว็บไซต์ของเรา thaiworldtoy dot com นะครับตามที่อยู่และ ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น ตัวนี้มอเตอร์ brushless นะครับโครงสร้างที่แข็งแรงมากนะแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งยี่สิบห้านาทีคุ้มค่าจริงๆแบตเตอรี่ลูกละสามร้อยเท่านั้นนะตัวนี้เป็นชุดที่ เหมาะการบินแบบสะสมแล้วก็มือใหม่ๆนะหรือมือเก่าๆที่อยากจะเอาไว้บินไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะติดต่อกับเราเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY แล้วก็ ไอ ดี แล้วก็ช่อง Channel ของ THAIWORLDTOY REVIEW ด้วยนะครับวันนี้ครับจากไปที่ เซสนา หนึ่งแปดสองครับแปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรวันนี้สวัสดีครับ